เออโต
คิดว่าลมพัดซื่อๆเด้
ลังแหลกแหกมาน <laughs> โอ้ใส่แล้วปุ๊บแม่บ้านเห็นง้อลังนี่ โย อู้ อู้เรื่องเออเลยพี่น้อง อ้าตัว มาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่ มานมื้อนี้มานมาน เนี่ยเย็นนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในยามค่ำๆมืดๆตอนนี้บ่าว Athit อยู่ไฮ่อยู่หน้าเด้ตอนนี้นอนหน้าเผามัน อ่ามันพาดมันตากแห้งแล้วก็เผามันอีก อืมหลังจากออกมาแต่ป่าแล้วก็ไปขายมันแล้วก็ พานใหม่ มากับแม่บ้านคือเก่า แม่บ้านคนเก่าเด้อพี่น้อง
เป็นคนใหม่เหรอ
<laughs> มวยคนใหม่ สิไปใช้เนี่ย
เป็นอย่างเครียด
เออมานี่
อยู่หน้าอย่าดิ่งดูได้
เออล่มๆนี่เนาะ
นำลงเป็นเงียงจ้าว่ามีแนวกิน
มานี่ครับก็สิพากันไปเยื่องเขียดแล้วก็ไปใช้เบ็ดไว้เลยเนาะอากาศหนาวๆเนี่ยสิได้อยู่บ่เขียด ถ้าบ่ได้ก็ได้ซ้ำ ใส่เบ็ดก็โอเคแล้วนะ ถ้าบ่ได้เขียดมาแกล้งมื้ออื่นก็ได้ <laughs> เอ๊ะมาหอดน้องเลย ล่มแห้งอีหลีได้ สิเป็นตาได้เขียดอยู่บ่เฮ้ย
เลือดออกบ่ได้
เขียดสิออกอยู่บ่ เขียดใหญ่บ่ได้เขียดน้อยก็เอาเนาะ คะแนนมีแนวให้จับ
เห็นตัวเดียว
เออก็เห็นกันปลาโตเลยเนาะ
นี่ฉัน
<laughs> นี่ดิ โดดอยู่ได้เฮ้ย เข้ามาเด้อคุณบ่จักนี่เด้อเฮ้ย นี่ใหญ่เติบแล้วนี่บ่ได้น้อยนี่ เออ โอ้ นกตึกแต่แวด
ที่ของอื่นเขียน
แต่แต่แวดแต่แต่แวด เฮ้ยถึงที่ขึ้นบนนอนได้นกอันนี้ เอาบัดนี้ก็ สิได้เสียบเหยื่อก่อน พอดีจับเขียดมาได้หลายเติบเลย นี่ ส่วนแม่บ้านก็พูด อยู่พังนะพูด หาเลาะจับเขียดเลาะไปเรื่อยๆตามตะพังพายแหละ ตะพังน้องซ้ายแหละ เขาก็สิจับเขียด มาเสียบเบ็ดไว้บัดนี้เขาก็ ไปปักตาม รอบตะพังเลย อยู่นี่ก็มี ใช่ไหม บุคักก็เอาน้ำกระปุงเนาะ เสียบทั้งตู้เลยนะบ่ได้เสียบขาเด้เสียบเบิดตู้เลย เสียบไว้ ใส่แถวเงาไม้นะงาไม้แถวเวิร์นแถวถ้ำนี่นี่ใส่นั่นนี่ไปใส่ไปเรื่อยๆเอาเขียด
เอา
เขียดหมูหน่อยตัวเดียวมันนี่นี่บอกก็จะว่ามันติงฮะ
อืม
เบิ่งสิเบิ่งอยู่ตอดเล่นซื่อๆบ่จักอุ้ยติงเด้นี่นี่น้ำติงบ่จัก
หนามเพื่อนซื้อลมพัดไปจังเด้
เอ้านี่นี่ติงติงเว้ยแม่แล้วแม่แล้วใส่เข่งของอยู่
แม่นบ่ฉันจะว่าจ้า
ใส่เข่งๆอยู่ได้แม่บ้าน
มานะมาดู
เออปลาดุกหน่อยเออจ้ะ
คิดว่าลมพัดซื่อๆเด้
ลังแหลกแหกมาน <laughs> โอ้ใส่แล้วปุ๊บแม่บ้านเห็นยันจะเงียงเพิ่นนั่นแหละข่อยแหลมขนาดนั้นปลาดุกหนาปลาดุกซ้ำนี่แหละปลากับพอดีเลยปลาดุกดงแห้งแหลมคักหางเงียงบ่ยากหรอกแหลมหักแบบพร้อมชิดเลยนะแบบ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 มาเอาใส่น้ำเขียดเนาะ
ใช้น้ำกันกันอะ
ปลาดุกหน่อยตัวเดียวนี่บ่เดี๋ยวบาดนี้เฮาสิย่ามแล้วก็สิเมื่อเนาะ
แม่น
เลาะไปจับเขียดแล้วก็ย่ามน้ำแล้วก็เมื่อเลยไปจะได้ก็แล้วแต่เริ่มหนาวแล้วเด้น้ำข่อยก็บ่ทันอาบเมื่อนี้สิไปอาบอยู่เที่ยงน้ำน้องคุ้นๆพุ่นแหละข่อยก็ได้
มัน บ่ได้หักขาเลยค่ะ ออกบ่ได้
เขียดนะ
อ่ะ
เอาพูดไว้เงียบเบ็ดนี่ก็บ่ถือมิดถ้ามิดแล้วเราจะบ่ย่อขึ้นถ้าบ่ดึงเพราะว่าเขียดนี่สำใดสำหนึ่งบ่ได้ร้อนเดะบ่คือไส้เดือนขี้กระเดือนมักร้อนเขียดนี่บ่ร้อนเขียดบ่ถึกแล้วก็แล้วแค่เขียดเยอะบ่
นี่
โอ้ยเฮงเยื่องเฮงได้หลายเนาะเฮงกะเฮงได้หลายไปเมื่อ
เขียนหน่อย
เออติเขียดหน่อย
ออก
<laughs> พอได้ออมพอได้อ้อไปเลาะเมื่อเฮา สบายดีพี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศเช้าๆนะ ตอนนี้เฮาก็มาพี่แล้ว มายามเบ็ดได้บัดนี้ หลังจากที่ได้ใส่ไว้เมื่อคืนนี้ มาลุ้นกันว่าเป็นจะได้เบ็ดเฮา สิมานบ่หรือบ่มานเนาะ เอาที่ได้ใส่ไว้เบ็ดสามสิบห้าลัง เหยื่อเขียด นกเตะแวด สามตัว บรรยากาศน้องยามเช้า อยู่อยู่ มีหมกหอยด้วยนี่ โอ้ย ยังไง <laughs> บ่ถือ ไก่ป่าคัน อยู่เถิงนี่ เฮ้ย หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ โอ้ย สองหลังสองหลัง สองหลังเลยหลังนี้รูปจัก เห็นดิดุดดุดตรงนี้ โอ้ยยัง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  ยังยังยัง หลังนี้อีกหลังนี้อีกมึงมึงนี่มึงนี่ยุยยุยยุย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ใส่เอ็นจนงอหลังนี่ ยออู้ อู้เรื่องเออเลยพี่น้อง อ้าตัว ขักแท้นี่ นี่เลือกเออเลยตัวนี้ นี่ปลาเค็งอันนี้ โอ้จนบาดกระปูกินนี่ เบิ่งส่งนี่จนบาดปลาดุกตัวนี้ ปลาตัว โอ้สองตัว โอ้ยอีกบ่เนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน แถวไกลๆนี่หลังนี้หลังนี้ ใส่กินเค็งมึงดู ฮะ โอ้ยก็ คิดว่าโดนซะละ หลังนี้หลังนี้ ใส่เข่งอีกหลังนี้ ฮะเจอหลังนี่ เจอแล้วหลังนี่ หนีบเขาเลย อู้ อู้อุ้ย อุ้ย เจอแล้ว ไอ้หยิบปดมันสวยเลย แดดออกเลยอย่ามันหลุดเด้ สามแต้มเลย อันนี้ให้เอียนอันนี้ฮะ เอียนนี่ก็บินด้วยกันนะ ใครเนี่ยแต่มันกิน แต่ก็อยากบินบินได้จังหน่อย ซ้ายจนสิขาดเอียนเนี่ย แน่นอนเนาะกอนี่เนาะ เขาต้องได้เอา บ่ได้เอาของมานะ บ่คิดว่าสิถือ <laughs> อากาศเย็นเด้ แต่ก็บ่มีคนใส่มันก็ถือเนาะ นี่ สองโต รายละเอียด สามโตเลยเด้นี่ สามโตเลย ฮักกกูมา หกหลังเบ็ด ไป โอ้ร้อนเอ้า สายสายขุด โอ้ ได้เนาะ ไว้เลย บัดได้กระบุถือแถวนี้ สิได้ที่ซ้ำนั่นบ่เนาะ เหี้ยโอ้บ่ถืออีก เห็นสิ ตามตามตามดีตามตามไปจะได้หลุดบ่ หลุดบ่ หลุดบ่ดีตามตามอยู่โอ้ยัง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 โอ้ปลาอย่างนี้ปลาอย่างนี้ ปลาเค็งบ่ อุ้ยบ่แม่นได้น้องโอ้ยปลาขาวบาดนี่ <laughs> อันนี้บ่ดีตามตาม อ๋อฮักกระถึงเสาหรือจัง ยังหาวอยู่ จัดไปอีกแต้ม อืม ปลายัง ปลายีซบเนาะแต่ก็บ่แม่น เออ หลังนี่เห็นหัวเห็นหัว โอ้ตัวตายเลยบุติ้งเลย อ้าตัวเอียนหลังนี่ เป็นย่างยุ่ยเลยตัวนี้ ตัวบักใหญ่เลย ไอ้ซอกตัวเลยเอียน อ้าตัว ไปไปเบิ่งปลาที่เฮาวางไว้เฮาปลาไว้ จักว่าไปบ่ได้บ่จัก ไปเบิดนี่โอ้บ่จักหลายเลย เฮ้ย เออ ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ นี่ หมดขึ้นเลยเด้อหมดจื้อเลยเด้อนี่ เบ็ดกับปลา จักแต้มมานี่ นับเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จัดไปหกแต้มมานี่ รวมกับของเมื่อคืนนี่แต้มหนึ่งพอดีเป็นเจ็ด เจ็ดเลยเอียนสอง ปลาเค็งหนึ่ง ปลาขาวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกอันนี้ตอนเสาร์นี่สองรวมกันกับเมื่อคืนพอดีเป็นสาม พอดีเป็นเจ็ดตัวได้รวมกัน คักแล้วคักแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่นี่ มานมือนี่มานมาน มาแล้วมือนี่ อู้สุดยอดเลย ไปเมื่อบัดนี้ เมื่อให้อยู่ให้กิน เฮ็ดยังอะนะ
ถ้าเป็น
ยังบ่ได้พับอยู่บนดูบนเนาะนะ
ผับแล้วบกขาวไหว
โอ้
หนึ่งขาวสุกเลย
นึงละ นี่บะหนึ่งเขาสุกเรียบร้อยเลย นี่
โอ้ ลืมแน่
เริ่มแนมบ่แนมซะ จะได้เป็นบุญตาของเธอ
ก็ได้เอียน
ได้เอียนเลยเธอ
คือประมาณกันหนึ่งตัว
คนหากินหมานละเธอ กระทั่งน้ำพอได้กินอยู่เธอ กระทั่งโคกเลยย่างยุ่ขาลอย
เพื่อโผล่กันได้จับติเขียด
เด้เขียดแม่บ้านจับมาเมื่อคืน หลายเติบมันที่เขียดหน่อยเอาไว้ออม ปลาดุกหน่อยอะไรมา คืนนี้ เนี่ยลูกชายมาเลย เออ แม่กับแม่เฒ่ามาเลย เออ มาให้มาหน้า เฮาก็ถ้าขึ้นมาแต่ไปกลมัน
ได้อีบ่ฮะได้ปากต่ออีข้างนี้บ่มันเรือบ่
เสร็จ ปลากิน เนี่ยเมนูเฮา
บ้านแม่แล้วยามัน ยาน้ำเผาหู
ได้ยังมากินมื้อนี้ น้องกีตาร์ได้ยังมากินมื้อนี้
เมื่อกี้ล่ะได้ยังนี่เด้ของหนังกีตา
โอ้ได้ไข่
ใครกับชิ้นแหงแน่นอนกีตาร์
อืม
เน่ามันเลย
พากันมาเลยพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เฮ็ดยังแม่
อันนี้บ่
เออ
เฮ็ดอันนี้ เลือกผักสิออมปลา แกงปลา
สิแกงปลา โอ้ ข่อยว่าสิแกงหรือบ่ได้แกงซ้ำมีมือดีมาแกงแทนเลย โอ้ โห แม่เฒ่าเพิ่นแกงปลาสู่กินมื้อนี้ โอ้ อันนี้ได้ซะแม่
ไหนใส่น้ำล้างมันสิเปื่อย
อันนี้ดิ
โอ้ปลาน่ะเราบ่
โอ้ โอ้มันสิเปื่อยก่อน
เปื่อยตอนนั้นเอาปลาดุกมันนั่นเปื่อย
อืม เอาปลาดุกใส่ก่อนเนาะ
ลุกใส่ก่อน อะไร
อะไรอยู่บ่
ทั้งพูดกะป้อนข้าวกันอยู่
ไปเมื่อระบบสติ
ผักสีก็จะเหลืองบ่ล่ะ
ผักชีจนเหลืองจนลาเบิดเลย
ให้ได้บ่ได้กิน
นี่พอหอมบัวเด้
เอ้ยใส่น้ำลังหอมบัว
ใจก็
เนี่ยผักขาดบ่นี่มีบ่ผักขาดเฮา
ใส่น้ำ แล้วหน้าผักขาดนี่
อืม
ข้าว
นี่ดิผักขาดเลย คักแล้วคักแล้วเฮ้ย โอ้เรียบร้อยแล้วบ่นี่ โอ้ เจ้าบ่เฮ็ดกินนี่
แม่
โอ้แม่นบ่
แม่
เออกันนึกว่าแม่นถือว่าแม่เนาะ
อืม
อืมแกงปลาแล้วดูแลง ปลาดุกปลาเค็ง ปลาขาวผสมเลยนะ
พ่อว่าฉันนี่พ่อว่าให้เราให้พ่อ
เออ พอแล้ว
หมักน้ำ
พอเราหมักน้ำได้บ่ได้หมักได้ตอนขี้เข็น
ตอนแล้วก็หมัก แล้วหมักสดน้ำ
อืม โบ
อ้าว
จงไว้ให้พ่อนะ นี่ พวกเฮาบัดนี้ จงให้พ่อเพ่งอีกเด้อ บางเทื่อมานะ อืม ไป ยังไม่กินไข่บ่เอาไปจะกินไข่ กินแล้วแหล้วจังหน่วยก็สองหน่วย กันจำมาปีตี้เบิ่งเกาะค่ะ
อ้าว
อืมหันหลังใส่เกาะมันสิเป็นบ่เจ้า จะเป็นนางเอกได้
ใน เอ็ม วี บ่แม่นติ
มาทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่ ขอบกับพวก
แซ่บ
ได้ยินหรือบ่
ๆกินแล้ว
เพิ่นคือสิแพงปูไว้เพิ่น
หึ
เพิ่นว่าปลาดุกเนาะให้ปูเบิด
มา
ทำปลาขาวแหละเอามากินเองกับปลากะ
อย่างนั้นว่า
ได้ยังได้จางบนผมก็ดีเนาะ
โอ้ยขักอีหลี
พอดีสม ไม่บอกอ่ะ อืมแล้วก็เลยเอาเขา
เนี่ยก็ตุ๋ยก็ตุ๋ยเลยเนาะ
อืม
เอามาจับ ว่าอันอย่างเขาเอง จับนับจับเติมตัวเองก็มาเต็มเต็ม
อืม
มาแล้วก็อุ่นนี่ อุ่นติ๊บนึงเห็นใบซองติ๊บ
คือมัน
พูดป้าดังบอก
อุ่นติ๊บเดียวใบซองติ๊บนึงมันขึ้นเนาะ
โอ้ขัดน้ำลายนะขึ้นเนาะพี่
ขอโทษนะ
แล้วกินเองเหรอตุน
เธอสิอืม
เอาจานบ่
ระวังเด้อ
ไอ้เนี่ย
กลางไหน
จานหมอบ่
จานหมอบ่หาแล้วยังกันลงถ่ายจานหมอบ่
อ่ะ
ลูกอิ่มแล้วบ้าง มืดบ่สิ
อุ่นแล้วตกลง อ่า
เอาบัดนี้หลังจากที่เขากินน้ำแล้วก็สิไป หาคนมั่นคนมั่นขึ้นรถไถแล้วก็มาตัดเกียมพานอีก สุดต่อไปนะ เด้มาพานวัดนี่ มันก็ใหญ่อยู่ได้หัวใหญ่อยู่ แต่ว่ามันอยากเน่าอยากแม่งแหล้ว ตากไว้ ฮะขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ทานที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อ เอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับวิดีโอนี้บ่าว Athit ขอกล่าวคำว่า สบายดี